รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
จากสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมานะคะบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมแม่น้ำหรือว่าริมคลองมักจะมีปัญหาในเรื่องของการพังทลายจากกระแสน้ำซัดค่ะวันนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหรือพอช.ก็ได้เดินหน้าโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตให้ยั่งยืนของชุมชนในพื้นที่ลุ่มน้ำและชุมชนริมน้ำค่ะซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมากและเกิดน้ำท่วมซ้ำซากค่ะโดยมีการเตรียมออกแบบบ้านที่ได้มาตรฐานและเหมาะสมกับสภาวะน้ำท่วมซ้ำซากและน้ำสูงขึ้นทุกปีนะคะโดยพอช.ได้ร่วมมือกับนักวิชาการในพื้นที่จากสถาบันการศึกษาต่างๆและนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบบ้านพร้อมหารือกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อออกแบบบ้านที่มีความเหมาะสมร่วมกันค่ะรวมถึงศึกษาข้อมูลปริมาณน้ำและระดับน้ำที่ท่วมในแต่ละปีนะคะซึ่งอาจจะออกแบบในลักษณะให้บ้านสูงขึ้นพ้นน้ำและมีการทำแพลอยน้ำก็จะมีการนำร่องในห้าจังหวัดและที่ตำบลบางชะนีอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดนำร่องค่ะ